กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะครับมิ้นชันตรา BG นะฮะสินค้าขายดียอดสั่งซื้อเยอะมากเลยทีเดียวขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะฮะที่อุดหนุนสินค้าขมิ้นชันตรา
ครับ
BG นะฮะซื้อเก็บไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านซื้อเก็บไว้เวลาเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะฮะเราไม่รู้ว่าอาการปวดท้องจุกเสียดแน่นเฟ้อหรือว่ากรดไหลย้อนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ครับ
ขมิ้นชันตรา BG เป็นขมิ้นชันที่แตกต่างจากขมิ้นชันทั่วไปนะฮะ ตัวนี้เป็นขมิ้นชันที่คัดขึ้นมานะฮะแล้วก็นำไปเอาเปลือกออกนะฮะเหลือแต่เนื้อขมิ้นแบบ 100% ไม่ได้บดทั้งเปลือกนะฮะแล้วก็ใส่ในปริมาณที่เยอะมากกว่าคุณกินแค่เม็ด2เม็ดนะฮะเม็ดหนึ่งก็รู้เรื่องแล้วคุณไม่ต้องกินทั้งแผง5 6 7 เม็ดกว่าจะรู้เรื่องนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจัดโปรหลักร้อยให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งกันแล้วค่ะ
วันนี้นะครับ1กระปุกนะฮะมี30แคปซูลด้วยกันนะครับกระปุกละ290 บาทนะครับแล้ววันนี้มีโปรสบายกระเป๋าด้วยซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยนะครับซื้อ5กระปุกราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะฮะสนใจโทรเลยครับ0957184624ครับหรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะฮะและโปรดีแบบนี้จัดเลยรวบรวมซื้อครบ 2,000 บาทโปรปีใหม่ของเราได้อะไรคุณแม่
ค่ะ โปรปีใหม่ก็ได้ตุ๊กตาหมี
มือเป็นผ้าขนหน
ผ้าขนหูนูนะคะเย็บให้เป็นหมีน่ารักโอ้เพราะเป็นคนดีไซน์เองเขาชอบอะไรที่เกี่ยวกับหมีหมีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ 2,000 บาทนะคะซื้อคละก็ได้หรือจะซื้อ NK หรือจะซื้อขมิ้นชัน่ก็ได้ครบ
ใช
2,000 บาทคุณได้ไปเลยนะคะ1ผืน 2,000 บาทถ้าคุณซื้อ 4,000 บาทก็ได้2ผืนค่ะ
ครับเอาละครับมาในช่วงนี้ครับไปดูเพื่อนสนิทหลุดปากลูกสาวคุณแม่น่ะ
ใครอ่ะ
คุณแอนนาไง
ทำไมอ่ะ
มีดารามาตามจีบก่อนโดนปิดปากนะฮะ เป็นไงล่ะคุณแม่สวยไม่ไหวเลยพักนี้โลดแล่นในวงการมานานครับอย่างพิธีกรแล้วก็เป็นเซเลบริตี้เป็นเน็ตไอดอลเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ
บางทีกูก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อนะ
และงานนี้ครับแอนนาเซเลบริตี้ครับซึ่งตอนนี้เจอกับแอนนาได้ก็เป็นทางไลฟ์สดนะฮะขายของแล้วก็โพสต์ภาพสวยๆเลิศๆอยู่บ่อยครั้งนะครับสำหรับเรื่องความรักเธอได้เลิกกับอดีตสามีแล้วนะครับ
กูเห็นมึงยังอยู่ด้วยกัน
ล่าสุดเพื่อนรักอย่างคุณพุดเดิ้ลเองนะฮะได้มาพูดกลางวงสัมภาษณ์ว่าตอนนี้มีคนมาตามจีบแอนนาเยอะมาก
พูดกลางวงสัมภาษณ์แสดงว่าไม่มีจริง
มีเป็นดาราด้วยนะครับแต่พอมาถูกถามถึงอักษรย่อคุณแอนนาก็รีบบอกว่าห้ามพูดนะแต่ห้ามเลยทันทีห้ามพูดนะฮะ
บางทีก็เหนื่อยนะกระเทยอยู่ด้วยกันก็จะมีกึ่เกียเขาเรียกว่าสะกดจิตหมู่
พร้อมบอก
เอกมโนโทเบอร์เจอร์
พร้อมบอกต่อว่า
อีพุดเดิ้ลกูบอกอะไรมึงอย่างนะพี่ปูดำสลารัตน์เขาติดต่อแอนนาเนี่ยเขาโทรหามึงเนี่ยแล้วก็มึงไม่เคยติดต่อกลับเขามาเลยเนี่ย
อืม อืม
มึงไปดูแลเรื่องงานก่อนไหมก่อนที่มึงจะไปปล่อยข่าวมั่วๆว่ามีคนมาตามจีบแอนนาส่วนแอนนาเนี่ยเอาเบอร์เฮียโทรมาหากูเนี่ย
เออ เออ
ไม่เคยซ้ำมาสักเบอร์หนึ่ง
เออ
นะคะไม่เคยซ้ำแม้แต่เบอร์เดียวพอกูโทรกลับไปก็ไม่เสือกรับสาย
เออ
มีงานเขาก็ไม่ยอมรับสาย
เออ
อีพวกนี้นะ กูว่านะเดี๋ยวกูจะด่าออกอากาศแล้วนะงานเงินไม่ยอมรับกันนะ
ถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเปิดตัวขอรอ
เปิดฝาโลงก่อนไหมมึงอ่ะฮะกูเหนื่อยกับพวกมึงจังเลยเนี่ยฮะ
นะฮะก็เป็นแซวกันหรือเปล่าเขาว่าเซลกันไหมไม่ได้ไปจริงจังนะเขาอาจจะเซลว่าเดี๋ยวมีดารามาตามจีบแล้วเดี๋ยวนี้เขาโสดเนื้อหอมอารมณ์ประมาณนี้หรือเปล่า
ผัวมันก็ยังอยู่
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้นะ
ผัวมันยังอยู่แล้วใครจะขับรถใครถ่ายคลิปให้มันกับผัวมันนั่นแหละ
อันนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้นะจ๊ะนะครับอ้าวมาดูนี่ดีกว่าครับปิดท้ายวันนี้คุณก๊อตจักรพันธ์นะฮะรับสมัครนักร้องลูกทุ่งโปรเจกต์ God Country นะฮะหลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามจนมีเพลงฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมืองอันรวดเร็วกับ New Country กับ Stand By หล่อนะครับกับ4หนุ่มบอยแบนด์สุดเท่นะฮะเมื่อส่งน้องๆถึงฝั่งฝันเรียบร้อยแล้วเจ้าชายลูกทุ่งตลอดกาลอย่างก๊อตจักรพันธ์เองก็ขอเดินหน้าสร้างโปรเจกต์ใหม่ให้กับน้องๆที่มีฝันและก็มีไฟโดยการโพสต์ผ่าน Facebook ก๊อตจักรพันธ์บอกว่านะฮะขอบคุณทุกการตอบรับโปรเจกต์ New Country ส่งงานเรียบร้อยเหนื่อยสุดแต่ภูมิใจโปรเจกต์ต่อไปก็ต้องมาแล้วครับเด็กๆที่คิดว่าตัวเองมีครบร้องลูกทุ่งได้เด็ดเต้นได้ดีระดับหนึ่งรูปร่างดีหล่อสวยได้ก็ดีแต่เสน่ห์คือสิ่งที่ผมให้ความสำคัญที่สุด
ค่ะ เออถูกต้อง
ความอดทนคุณต้องพร้อมปรับเปลี่ยนและฝึกฝนอย่างเต็มที่ถ้าผ่านการฝึกฝน3เดือนคุณจะถูกประเมินว่าผ่านหรือไม่ถ้าไม่ก็แยกย้ายนะครับ
เออ ค่ะนะคะพี่ก๊อตออกมาทำนี้ก็ดีค่ะลูกพี่ขาจะเรียกลูกก็ไม่ได้นะพี่ก๊อตนี่รุ่นพ่อกูแล้วนะ
มาทำค่ายเองเหรอ
ทำไปเลยค่ะพี่ก๊อตขาพี่ก๊อตมีความสามารถหล่ออยู่สิ
ตอนมาเปิดค่ายเอง
ฮะ อุ้ยพี่ก๊อตนี่อายุ50กว่าแล้วนะ
ครับ
ยังหล่ออยู่เลยอ่ะ ศิลปินรุ่นแรกๆของแกรมมี่นะยุค90เนี่ยพี่ก๊อตเนี่ย
ครับ
มันก็ยังหล่ออยู่เลยอ่ะ
อยู่มาจนแบบว่า
น่ารัก ไม่ค่อยเห็นมีข่าวนะพี่ก๊อตเนี่ยจนมามีข่าวว่าเหวี่ยงวีน <laughs> หรือว่าถึงได้เห็นข่าวเป็นกำลังใจให้พี่ก๊อตนะคะ
เวียง ไม่ เวียงวินนี่คือเวียงวินระดับสุดกับสูงสุดเลยนะ
สูงสุดเลยนะคะออกจากค่ายเลย
<laughs> มัน ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่
คุณพ่อออกจากค่ายเลยนะคะ
ข่าวใหญ่คือไอ้ข่าวใหญ่ก็คือใหญ่เลยนะ
คุณพ่อ
ย้ายใหญ่เลยอะ
ไม่อยู่แล้วนะคะคุณพ่อไปอยู่ค่ายอื่นแล้วค่ะคุณพ่อไปทำค่ายเองค่ะคุณพ่อรวยไม่จะรวยยังไงแล้วค่ะ
ไม่ ทำเอง God Country
สมัยก่อนคุณพ่อก็ทำไอ้นี่นะก๊อตเนี่ยเขาทำสตริงมาก่อนก็ดังนะแต่พอมาทำลูกทุ่งนี่โคตรพ่อโคตรแม่ดังเลย
ครับ เป็นเจ้าชายเพลงลูกทุ่งไงที่เขาให้ใช่ไหม
ดังมา
เจ้าชายลูกทุ่งตลอดกาล
ก เธอจำได้ไหมว่าเขาทำเพลงอันนั้นเพลงอะไรอัลบั้มแรกๆอ่ะ
เพลงหออะไรสตริงเหรอ
ลูกทุ่ง จะปล่อยให้เธอลอยนวล
อมเกิดมาได้ยินเพลงนี้แล้วอย่าปล่อยให้เธอลอยนวล แล้วก็มีเพลงอะไรอีกนะ
อันนี้ไงปิดหูปิดตาปิด
รักคุณจะยิ่งกว่าใครอ่ะ
นะคะ
ดังเลยเนาะ
ถูกต้องเล่นละครก็ดังนะคะพี่ก๊อตนะคะคุณพ่อเขาขออนุญาตเรียกนะคะพี่ก๊อตยังหล่ออยู่นะคะ
ครับ
มีพ่อหล่อๆเราก็ภูมิใจนะคะ
เรียกป้าป๋าเถอะป้าป๋าก็ดูซอฟต์
เรียกพ่อแหละดีแล้วนะคะ
แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวปั้นเด็กชุดใหม่ละ
ปั้นเด็กโอมเมื่อไหร่จะปั้นเด็กอ่ะ
ปั้นอะไรอ่ะ
ปั้นเด็กๆออกมาร้องเพลงเองเขามีพื้นฐานเป็นสมัครของพี่ก๊อตสิ
ไม่ปั้น อะไรนะ
เป็นสมัครของพี่ก๊อตจะมีรุ่นพื้นฐานเพลงลูกทุ่งอ๋อ
อ๋อเหรอไม่เอาอ่ะ เราเต้นไม่
มึงถามพี่ก๊อตเรียกว่าเขามึงถามพี่ก๊อตเรียกว่าเขาจะเอามึงหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิเราต้องส่งไปออดิชั่นก่อนไง
มึงไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ อะไรนะ
เขากลัวมึงอาจจะไปมีความสัมพันธ์ทางเพศกับเด็กในค่ายเขา
พักก่อนเนาะ
ไม่ต้องพักหรอกคนอย่างมึงคันใครเยอะขนาดนี้
เราไปเป็นศิลปิน
เป็นศิลปินมึงแน่ใจว่ามึงจะไปเป็นศิลปิน
เออ ใช่
ศิลปินในบางหน้า
เอออะไรอะ
กะแนวหลังข้างหลัง
<laughs> ได้เงินเยอะกว่าศิลปินไง
ไม่ใช่ไปแจกฟรี
อะไรอะ เราจะฟรีด้วยนะฮะ
นะคะอ่ะเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์นะฮะBG นะฮะขมิ้นชันตา BG เป็นขมิ้นคันขมิ้นชันคัดนะฮะคุณผู้ชมขมิ้นคันมึงหัวเราะแหมที่มึงพูดผิดเนาะกูพูดผิดนิดๆหน่อยๆไม่หัวเราะเดี๋ยวจะหลิดเดี๋ยวกูถีบออกจากฉากเลยนะคะขมิ้นชันคัดนะคะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็จุกเสียดแน่นเฟ้อนะฮะใส่ปริมาณที่มากกว่าซื้อแล้วคุ้มค่ะ
วิ่งขัด ค่ะ เออ เอออ่ะแค่เนี้ยไม่พูดส่งโปรเลย
กูให้มึงพูดไง
โปรวันนี้นะครับ
มึงหัวเราะเก่งนะให้มึงพูดไง
หนึ่งกระปุก30แคปซูลด้วยกันนะฮะกระปุกละ290 บาทนะครับแล้ววันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยซื้อ5กระปุกราคาพิเศษเลยเป็นแค่
ค่ะ
1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะฮะวันนี้โทรเลยเบอร์นี้ครับ0957184624 หรือที่ LINE แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับแล้วก็ซื้อครบ 2,000 บาทอย่าลืมนะได้ผ้าขนหนูเป็นผ้าเช็ดหน้าเล็กๆเป็นรูปหมีหลากหลายสีสันเลย
เขาชอบหมีเพราะว่าเขารักหมี
ใช่ ช่องเราก็ช่องเราช่องบิ๊กแบงไง
ไม่มึงรักคนอดีตพนักงานชื่ออีหมี
ช่องบิ๊กแบร์หมีใหญ่นะฮะติดต่อได้ที่เบอร์นี้ติดต่อโฆษณา 0900899995 นะครับ
ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ